ทราย เจริญปุระเลิกแฟนหนุ่มแล้ว ทำเอาแฟนคลับต่างเป็นห่วงสำหรับทราย เจริญปุระที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาตอบแฟนคลับที่ทำเอาหลายคนถึงขั้นเป็นห่วงเพราะว่าได้รู้ข่าวพร้อมๆกันว่าเธอนั้นได้เลิกกับแฟนหนุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแฟนคลับได้โพสต์ข้อความว่าเพราะพี่ทรายรู้ใช่ไหมว่าวันหนึ่งอาจต้องเจอแบบนี้ถึงยอมจบความสัมพันธ์กับแฟนเพื่อไม่ให้เขาและครอบครัวต้องเดือดร้อนไปด้วยใจพี่ได้มากอยากกอดแม่ที่สุดตอนนี้ซึ่งทราย เจริญปุระก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่ามันน่าจะเป็นทางที่โอเคที่สุดแล้วทำเอาหลายคนเป็นห่วงและเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากโดยทรายได้พูดถึงการตัดสินใจเลิกกับแฟนว่าถ้าไม่เลิกก็ต้องลากกันไปแบบนี้เธอรู้สึกไม่ดีที่ใจมาอยู่สิ่งนี้ตลอดไม่สามารถปล่อยมือจากตรงนั้นได้เชื่อว่าเขารู้จักเธอดีพอที่จะเข้าใจเธอแค่ทำในสิ่งที่ต้องทำเพราะใจมาทางนี้มันน้อยกว่านี้ไม่ได้และไม่ต้องการให้คนอื่นมาเสี่ยงขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao.com